ตราบใดที่ยังมีสองเรากันและกันจับมือสู้ด้วยใจไปฉันไม่หวั่นเส้นทางจะสูงชัน ทุกกีดกันขวากน้ำล้มลุกคลุกคลานยังไงตราบใดที่ยังมีฉันและเธอเคียงข้างแม้ฝ่าแดนรกร้างท่ามกลางความมืดดำไม่มีวันกลับคำเราจะไม่ทอดทิ้งมุ่งสู่จุดหมายด้วยกัน I want you, I want you, I need you, I need you, I love you, I love you.
สวัสดีครับผม Fail Breaker นะครับ ก็ กลับมาอีกแล้วนะครับกับ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่ 3 ครับผม ก็เรียกได้เลยวันนี้เป็นวันแห่งการปลดปล่อยกันเลยทีเดียวครับแล้วทำไมผมถึงปลดปล่อยนะครับ คือเรื่องมีอยู่ว่า ก็อย่างที่เห็นในรูปเลยนะครับ คือลีดยูไนเต็ดวันนี้เปิดบ้านเจอกับวัตฟอร์ดครับ ก็นะครับหลังจากที่ <laughs> เล่นแล้วเจอเราเด็กอยู่ต้องเจอความทรมานนะเพราะว่าหาชัยชนะไม่ได้มาถึง 6 นัดติดต่อกันถึงขนาดที่ว่าเป็นสถิติใหม่ในพรีเมียร์ลีกกันเลยทีเดียว และนัดที่แล้วในที่ว่าไปแพ้เวสต์แฮมก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวของชาลีครสเวลได้อย่างสวยงามนะครับ ก็นะครับหลังจากที่โชว์เปิดตัวชาลีครสเวลเพราะว่ากันหลังแม่งเสือกทั้งเจ็บทั้งแบนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสุดท้าย พอหลังจากมีที่มีทั้งหลังทั้ง หายเจ็บแบบหายแบนแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมสุดท้ายก็ลีดยูไนเต็ดก็ <laughs> ในที่สุดก็หาฟอร์มตัวเองเข้าฝักสักทีด้วยการชนะวัตฟอร์ดไป1-0ครับโอ้โห ซึ่งเรียกได้เลยว่าถ้าใครดูเกมตอนนี้บอกได้เลยว่าฟินกันเลยทีเดียวเพราะว่าวัตฟอร์ดทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยนะครับ <laughs> ซึ่งผมว่าน่าลีดกับวัตฟอร์ดนี่มันน่าจะนัดกันไอ้นี่กันหรือเปล่า นัดกันลอดหลังคาสนาม ELLAND ROAD หรือเปล่าเพราะแม่งยิงข้ามคาไปหลายดอกมากนะครับ <laughs> ทั้งสจวตดัลลัสทั้งคลิกทั้งอะไรอย่างนี้นะโอ้โห รวมถึงอิสมาอิลาซาซึ่งเป็นผู้เล่นของวัตฟอร์ดก็แม่งก็ล่อหลังคาสนาม ELLAND ROAD ไปหนึ่งทีนะผม เหมือนนัดกันล่อหลังคาสนามอ่ะ สุดท้ายลีดยูไนเต็ดก็ได้ประตูจากเดียโก้ยอรันเต้นาทีที่ 18 ครับโอ้โห ซึ่งน่าก็แม่งเอาอีกแล้วถ้ากับยูรัสคุสกาที่เป็นนักเตะสัญชาติสโลวาเกียของวัตฟอร์ดนะคือผมว่าไอ้คุสกานี่น่าจะเป็นโรคแพ้สเปนนะเพราะถ้ายังจำกันได้ไอ้ตอนที่บอลยูโรอ่ะแม่งเสือกทำเข้าประตูตัวเองทำให้สเปนหนีห่างไปไกลครับโอ้โห พอมาถึงจังหวะนี้นี่ก็โลกแพ้สเปนเห็นว่ายอรันเต้เป็นคนสเปนก็เลยจัดการรับมงหาพ่องกันเลยทีเดียว คือมงเนี่ยแม่งมงใส่ตีนยอรันเต้แล้วบอลแม่งเสือกแล้วบอลแม่งสปินเข้าประตูไปแบบงามๆโอ้โห เล่นได้แล้วว่าถ้าใครเป็นแฟนวัตฟอร์ดคงมีไว้ว่ามึงจะมงหาพ่องเหรอ นี่คือที่ว่ามงหาพ่องเหรออันนี้ไม่ได้มงหาพ่องนะอันนี้มงหายอรันเต้ครับโอ้โห ซึ่งเล่นได้แล้วว่าเร็วมากครับและหลังจากนั้นนี่ก็ลีดยูไนเต็ดก็ อันนี้นี่ขอพูดถึงข่าวนิดนึงนะคือเมสแตนเนี่ยคือผมไปเช็คดูของเมสแตนเขาบอกว่าคือทางรัฐบาลอังกฤษจะสั่งห้ามไม่ให้ไอ้พวกเว็บบริษัทการพนันถูกกฎหมายในอังกฤษเนี่ยห้ามมาเป็นสปอนเซอร์คาดอกครับ สงสัยถ้าเกิดพอหมดยุคสโบท็อปซึ่งเป็นบริษัทการพนันที่สนับสนุนลีดเนี่ย คงได้จ้างบริษัททำปืนล่าสัตว์ในอังกฤษมาเป็นสปอนเซอร์โอ้โห ไอ้เหี้ยไม่ขาดอย่างที่บอกแม่งเหมือนนัดกันล่อหลังคาสนาม ELLAND ROAD อะแม่งล่อสัตว์แม่งล่อหลังคาไปกี่ทีก็ไม่รู้แถม แม่งมีจังหวะที่ว่ายิงจังหวะหมูฮกไปหลายทีโดยเฉพาะราฟินญาครับโอ้โห แล้วก็โรดิโก้ครับก็หลังจากที่จับบอลลั่นไปหลายทีโอ้โหและแม่งก็จับบอลลั่นอยู่อย่างนั้นจนคนดูเริ่มหงุดหงิดนะโอ้โห เหมือนโอกาสอำพอของอำไพแต่ก็เสือกใช้ไม่ได้ครับโอ้โห และสุดท้ายแม่งก็จบกันที่1-0นั่นแหละครับโอ้โห ก็เลยได้แล้วเป็นแมตช์แห่งความหัวร้อนกันเลยทีเดียวครับถึงแม้ทีมจะชนะก็ตามครับ ซึ่งมาเขาพูดถึงอย่างนักเตะที่ผมพูดถึงมาหลาย EP แล้วนะก็คือเจมี่ชักกตันนะก็เล่นได้แล้วเอาเอ็มมานูเอลเดนิสอยู่กันเลยทีเดียวนะครับโอ้โห ก็คือแบบเอาอยู่กันเลยทีเดียวถึงแม้อาจจะมีจังหวะลนลานมากส่วนอิลัมเมลิเย่ก็ นะครับเหมือนคือไม่ค่อยได้เซฟเพราะส่วนหนึ่งเลยวัตฟอร์ดแทบไม่มีโอกาสยิงด้วยซ้ำแต่เมลิเย่ก็เกือบโชว์โง่ให้คนดูเห็นนะเพราะคือแม่งสึกรับบอลหลุดมือครับโอ้โหแล้วแม่งรับบอลหลุดมือชนิดที่โอ้โห คือถ้าเกิดไม่ติดว่าคูเปอร์โดนผู้เล่นของวัตฟอร์ดไปชนก่อนแล้วเสียแล้วคูเปอร์ก็ได้ฟาวล์นี่ ผมว่าเมลิเย่คงโดนด่ากลางสนามแล้วเพราะแม่งไปรับบอลหลุดมือต่อหน้าผู้เล่นวัตฟอร์ดทั้งมวลนะโอ้โห แล้วแม่งรับบอลแล้วแม่งบอลโดนผู้เล่นเข้าประตูไปแต่สุดท้ายก็อย่างที่บอกคูเปอร์ได้ฟาวล์ ซึ่งเมื่อขอพูดถึงกรรมการในวันนี้อย่างไซมอนฮูเปอร์ก็นะครับไม่แน่ใจว่าในเมืองลีนี่มันมีร้านขายน้ำแข็งใสหรือเปล่าหรือถ้าไม่มีมันน่าจะไปแดกอะไรเย็นๆมาก่อนลงสนามครับ ไอ้เฮียแม่งใจเย็นชิบหาย คือมันจะมีจังหวะหนึ่งอ่ะแดเนียลเจมส์จะหลุดไปแล้วใช่ไหมแต่โดนวิลเลียมทรูสเอกองครับผู้เล่นของวัตฟอร์ดรวบแบบ รวบหน้าเกลียดมากคือเอาตีแขนใส่เลยโอ้โห แต่ไซมอนฮูเปอร์บอกไอ้เจมึงอย่าตอแหลไอ้สัตว์อย่าคิ้วกูไม่เห็นในไฟล์ <laughs> คือประมาณนะกูไม่ให้ฟาวไม่พอไม่เช็ค VAR ด้วยว่าแม่งฟาวจริงหรือเปล่าโอ้โห <laughs> จัดว่าเฮี้ยมากครับ และยังมีหลายจังหวะที่ไซมอนฮูเปอร์ก็มึงก็จะใจเย็นชิบหาย <laughs> คือแบบประมาณว่ากูเห็นอะไรกูไหลไปอย่างนั้นไม่ค่อยเป่าหยุดเกมโอ้โห <laughs> คือแบบเป็นเรื่องที่เฮี้ยมากกันเลยทีเดียวนะคือมึงจะใจเย็นไปไหนวะโหแม่ง โคตรเชี่ย ก็อันนี้เนี่ยมาขอพูดถึงบอลคู่อื่นรวมถึงควันหลงหลังเกมนิดนึงด้วยนะครับ ก็มาขอพูดถึงบอลมาพูดถึงควันหลงหลังเกมก็อย่างที่บอกเจมี่แชคตันนะก็หลังจากที่ให้ผมพูดถึงมานาสุดท้ายก็อย่างที่บอกเอาเอ็มมานูเอลเดนิสของวัตฟอร์ดได้อยู่กันเลยทีเดียวแถมมีโอกาสแบบได้สอดขึ้นไปบ้างเป็นบางครั้งครับ แต่ก็อาจจะไม่ได้โดดแต่คือเหมือนแชคตันจะโดดเด่นในเกมรับมากกว่าเกมรุกนะเพราะว่า ไอ้พวกเล่นวัตฟอร์ดเป็นพวกตัวใหญ่ๆอ่ะแต่แชคตันก็กล้าเข้าบอลแบบไม่เกรงกลัวส่วนสูงตัวเองกันเลยทีเดียวโอ้โห ส่วนอย่างที่บอกไซมอนฮูเปอร์ก็นะครับน่าจะ ก็แชร์ไปแดกน้ำแข็งใส่ก่อนลงสนามเถอะไอ้สัส ไอ้เหี้ยเป่าไอ้เหี้ยเอ้ยเป่าแบบ เหมือนใจเย็นมากอะแบบประมาณว่าถ้าเกิดไม่โฉงชางสุดๆสุดๆนี่คือไม่เป่าเลยโอ้โห และแม่งก็ไม่ยอมใช้ VAR ด้วยส้นตีนมากอะโห ส่วนเมลีก็หลังจากที่ก็นะครับก็ในที่สุดก็ได้เก็บ clean sheet สักทีถึงแม้มีเกือบโชว์โง่ในสนามนะครับโอ้โห ก็มาขอพูดถึงบอลคู่อื่นกันเลยครับก็นะครับนอริชซิตี้ก็ในที่สุดก็หาแต้มแรกได้ด้วยการชนะเบอร์ลี่ไป0-0ครับโอ้โห คือกว่าจะชนะได้นี่ก็โอ้โหแม่งก็ คือยังหาชัยชนะไม่เจอกันต่อไปนะสำหรับนอริชซิตี้ส่วนนิวคาสเซิลก็ยังหาชัยชนะไม่ได้กันต่อไปด้วยการบุกไปโดนวูฟแฮมตันกด 2-1 ครับโอ้โห เรียกได้เลยว่าเป็นวันเกิดของควางฮีชานนะ ซึ่งเป็นผู้เล่นชาวเกาหลีใต้ที่มาเล่นกับวูฟมาโอ้โหเพราะว่าแม่งกดไป2ประตูกันเลยทีเดียว ส่วน <coughs> อีก3คู่นี่ก็คืออาร์เซนอลแล้วก็นะครับยุติปฏิบัติการชนะ35แพ้3ชนะ35แพ้3 3ไว้เพียงเท่านี้ด้วยการเสมอไบรตัน 0-0 นะครับ กลายเป็นชนะ34เสมอ1แพ้3นะอันนี้คือโปรเจกต์ของอาร์เซนอลกันเลยทีเดียว ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็นะครับยังฟุบไม่เลิกด้วยการเสมอเอเวอร์ตันคาบ้าน 1-1 ครับโอ้โห เล่นได้แล้วในบ้าน ดูเหมือนดินแดนดูเหมือน <laughs> อย่างที่รู้กันนะโอลด์แทรฟฟอร์ดนี่กลายเป็นเหมือนรีสอร์ทแอนด์สปาสำหรับเหล่าทีมเยือนไปแล้วครับโอ้โห ส่วนอีกทีมใหญ่อีกทีมหนึ่งก็คือเชลซีก็นะครับชนะเซาท์แฮมป์ตันไป 3-1 โดยเชลซีก็จัดการสังเวยเจมส์วอร์ดเพาไว้ด้วยนะครับโอ้โห และทำไมผมยืนถึงพูดถึงเจมส์วอร์ดเพาอย่างดุดันขนาดนี้เพราะว่า คือหลังจากเนี้ยคือหลังจากจบนัดที่7เนี่ยจะเบรกทีมชาตินะแล้วพอกลับมาเล่นพรีเมียร์ลีกอีกครั้งเนี่ยนัดต่อไปของลีกเนี่ยเจอเซาท์แฮมป์ตันนั่นแหละครับโอ้โห ก็เล่นเลยแล้วแก๊งโคเลตอิลูมินาติเนี่ยจะมีแค่เชอดัมนะเพราะว่า แต่น่าจะมีเยอะแยะกันเลยทีเดียวสำหรับผู้เล่นอิลูมินาติแต่ไอเรื่องปั่นฟรีคิกผมก็ยังไว้ใจไม่ได้ขนาดนั้นนะเพราะว่า อย่างที่รู้กันนะอดัมอาร์มสตรองครับแม่งปั่นฟรีคิกก็โหดอยู่พอสมควรแต่ไม่ได้ปั่นโอกาส <laughs> คือแบบปั่นฟรีคิกเนี่ยมันไม่ได้ปั่นสักทีเพราะว่าแม่งมีเจมส์วอร์ดเพาเนี่ยแหละครับโอ้โห เล่นได้เลยว่าเป็นเรื่องที่วุ่นวายกันเลยทีเดียวสำหรับเซาท์แฮมป์ตันนะครับโอ้โห ก็จบไปแล้วกับ The King of ELLAND Road ซีซั่นที่ 3 ครับ หลังจากที่ควานหาชัยชนะนัดแรกมานานในที่สุดก็ได้กันสักทีนะครับโอ้โห ก็นะครับหากชอบให้กดไลค์ครับหากชอบมากๆให้กด Subscribe ครับหากชอบมากกว่านี้ให้กดแชร์ไปเลยครับผม ก็อย่างที่บอกคือหลังจากนี้นี่ก็เบรกทีมชาติครับแล้วก็กลับมาเจอกันอีกทีในช่วงกลางเดือนครับซึ่งคราวนี้จะไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันที่ไม่มีเจมส์วอร์ดเพาครับโอ้โห ก็มันจะเป็นยังไงนะครับก็รอดูกันได้เลยครับผม ขอบคุณครับ
คล้ายๆหัวใจเริ่มจะหวั่นไหวเข้าแล้วสิเราใช่หรือเปล่า ดังดอกไม้กำลังจะบาน
Every day we gonna say we love you less, less, less. Everywhere we gonna be there, we love you less, less, less. Marching on together, we gonna say you. We are so proud. We shout it out loud, we love you less, less, less. We are so proud. We shout it out loud, we love you less, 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 less.
ฉันขอแค่ได้บรรลุขอแค่ได้มองกัน